มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย เปิดรับสมัครคัดเลือกนักศึกษาใหม่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในระดับปวส ปริญญาตรี และปริญญาโท จำหน่ายใบสมัครและเปิดรับสมัคร ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สมัครผ่านเว็บไซต์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที เอส วี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช สแลช แอดมิชชั่น สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ดสี่สามหนึ่ง เจ็ดหนึ่งศูนย์ศูนย์ ต่อ หนึ่งสี่ศูนย์สาม และ หนึ่งสี่ศูนย์ห้า เชี่ยวชาญเทคโนโลยี มีทักษะปฏิบัติ คือเอกลักษณ์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เพชรววับประดับแคว้นถิ่นแดนใต้ ศรีวิชัยอันยิ่งใหญ่ในการก่อน บัดนี้คืนยืนสง่าคู่นาคร สถาบันนามกรพระราชทาน มหาวิทยาลัยเทคโน
ร้อยอย่างงานวิจัยศรีวิชัย สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการร้อยอย่างงานวิจัยศรีวิชัยค่ะ รายการซึ่งนำเสนองานวิจัยระดับท็อป สิบ ของประเทศ เราคัดสรรผลงานวิจัยที่มีคุณภาพ และก็พัฒนาชุมชนอย่างแท้จริงค่ะ โดยมีการสนับสนุนจากสถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยค่ะ และสำหรับวันนี้รายการร้อยอย่างงานวิจัยศรีวิชัย พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย นครศรีธรรมราช หรือว่าสายใหญ่ค่ะ และวันนี้เราก็พาคุณผู้ชมมาดูวิธีการพัฒนาวัสดุเพาะจากก้อนเชื้อเห็ดเก่า มาเพาะเลี้ยงเห็ดแครงและเห็ดหลินจือกันค่ะ ซึ่งเป็นผลงานของดรชัยสิทธิ์ปรีชาค่ะ ว่าแล้วเราไปพบอาจารย์กันเลยดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้เราก็อยู่กับดรชัยสิทธิ์ปรีชาค่ะ อาจารย์คะอยากถามอาจารย์ว่าเห็ดที่อาจารย์เพาะเลี้ยงเนี่ยมีเห็ดอะไรบ้างคะอาจารย์
ที่เราเพาะอยู่นี่ก็มีเห็ดแครงกับเห็ดหลินจือครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อตัวนี้คือเห็ดแครงใช่ไหมคะ
เห็ดแครงครับอันนี้คือเห็ด
อันนี้ก็คือเห็ดหลินจือค่ะ
เห็ดหลินจือ
แรงบันดาลใจในการทำงานวิจัยชิ้นนี้ค่ะอาจารย์ได้แรงบันดาลใจมาจากไหนยังไงบ้างคะอาจารย์
อืม คือแรกทีเดียวเนี่ยผมก็เข้าเพิ่งมารับงานฟาร์มเพาะเห็ด
ค่ะ
ทีนี้เราพอเข้ามาเราจะดูว่าเราจะพัฒนาไงให้งานฟาร์มเรา พัฒนาไปข้างหน้าแล้วแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็คือ เราจะทำไงให้ให้เกิด ความรู้หรือวิชาการทางด้านเพาะเห็ดขึ้นมาเพื่อจะใช้ในการถ่ายทอดไปสู่เกษตรกรแล้วก็
อืมค่ะ ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็คือใช้ในประกอบการเรียนการสอนนักศึกษา
อืมค่ะ
สิ่งแรกที่เรามองใกล้ตัวเลยก็คือ วัสดุที่ที่เราใช้อยู่เนี่ยพอหลังจากเสร็จแล้วเราก็ทิ้งไว้รอบโรงเรือนแล้วจากการที่เราไปเยี่ยมฟาร์มของเกษตรกรเนี่ยเราก็พบว่า
อ๋อ
วัสดุเหลือใช้เนี่ย กองอยู่จำนวนมากแล้วก็นั่นก็หมายความว่า ไอ้วัสดุที่เรามาใช้เนี่ยเราต้องเพิ่มเรื่อยๆแล้วก็มันเป็นการสูญเปล่า เลยเลยมาดูว่าเราสามารถพัฒนากลับ เอากลับมาใช้ได้ไหม
อืม
หลังจากที่เรา ตรวจเอกสารแล้วว่าดูงานวิจัยของ นักวิชาการอื่นแล้วเราก็พบว่ามีคนทดลองอย่างเช่นอาจารย์พรศิลป์อะไรเงี้ย
ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็มาดูว่าเอองานของเขามีข้อบกพร่องอะไรแล้วก็ ในในเห็ดอะไรที่ที่เราน่าจะทำได้อย่างเช่น เห็ดแครงเห็ดหลินจือเนี่ยซึ่งเป็นเป็นพวกที่ เราพบว่าปกติปกติเมื่อเราเอาวัสดุพวกนี้ไปทิ้งบางทีมันก็เกิดขึ้น เพราะนั้นเราก็เข้ามองมาที่เห็ดสองตัวนี้แล้วก็เห็ดสองชนิดนี้ก็เป็นเห็ดที่ มีศักยภาพในในในเชิงการค้า เพราะว่ามี
ค่ะ
มีความต้องการของตลาดสูง แล้วก็ทั้งสองเห็ดเนี่ยถือว่าเป็นเห็ดที่เป็นยาก็ว่าได้ทั้งทั้งเห็ดแครงแล้วก็เห็ดหลินจือเนี่ยเราใช้เป็นพืชสมุนไพรที่รักษาโรคได้หลายชนิด เห็ดแครงเองก็มีคุณสมบัติในการยับยั้งเชื้อจุลินทรีย์หลายชนิด
อืม
ในส่วนของเห็ดหลินจือก็เป็นเห็ดที่ มีคุณสมบัติทางยาทั้งต้านมะเร็งทั้งลดคอเลสเตอรอลอะไรมากมาย เพราะฉะนั้นเรามองว่าถ้าเราพัฒนาวัสดุพวกนี้แล้วก็มาใช้กับเห็ดพวกนี้ ก็ก็สามารถที่จะ เพิ่มองค์ความรู้แล้วก็ส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยหันมาใช้วัสดุพวกนี้เพิ่มขึ้น
อ๋อค่ะ การเพาะเลี้ยงเห็ดแครงและเห็ดหลินจือ ของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชัยสิทธิ์ปรีชา เป็นการนำเอาก้อนเชื้อเห็ดเก่านำมาพัฒนาเป็นก้อนเชื้อเห็ดใหม่ ซึ่งอาจารย์พาพวกเราไปดูก้อนเชื้อเห็ดเก่าที่ชาวบ้านทิ้งไปแล้ว และกลายเป็นขยะเต็มพื้นที่โรงเพาะเห็ด โดยไม่มีวิธีการจัดการค่ะ
ปกตินะเท่าที่เห็นเดิมทีเนี่ยก็กองพะเนินเทินทึกอยู่นะแล้วก็
ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็เอาไปทำปุ๋ยหมักมั่งหรือว่าเอาไปทิ้งซึ่ง
อืม
อันนี้ก็เป็นต้นทุนนะผมคิดว่าทีนี้ผมพอมาดูที่เกษตรกรเขาเพาะเลี้ยงนะ เราก็มีแนวคิดว่าเราจะทำยังไงให้ วัสดุพวกนี้มันถูกใช้งานได้ได้มากขึ้นแล้วก็ลดต้นทุนให้เขาด้วยเพราะนั้นก็คิดว่ามันจะต้องหาวิธีที่จะนำวัสดุเนี้ยมาใช้นั้นเราไปดูว่าในโรงเรือนเนี่ยวัสดุที่เขาใช้แล้วเนี่ยมันมากขนาดไหน
ค่ะ
แล้วเรา
แสดงว่าเหลือ เหลือแล้วก็ทิ้งเยอะเลยใช่ไหมคะ
ทิ้งเลยทิ้งเลยเพราะว่าเดือนเดียวหรือว่าเห็ดเหมือนเห็ดแครงเนี่ยเก็บทีเดียวเขาก็ทิ้งเลย
ค่ะ
ซึ่ง วัสดุพวกนี้ก็จะเหลือมากแล้วก็เป็นเป็นต้นทุนที่ที่สูงอยู่
ค่ะ
ครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน
โอเคค่ะ ไปกันเลยค่ะ
คือคือขี้เลื่อยเนี่ยเป็นเป็นวัสดุหลักในการเพาะนะ
ค่ะ
เนี่ยอย่างเหมือน ที่เขากองเนี่ย
ค่ะ
รถหนึ่งหกพันบาท ถ้าเรามาใช้ครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
กับของเก่าก็จะเหลือแค่สามพันบาทเพราะนั้นต้นทุนมันก็จะลดไปตั้งครึ่งหนึ่ง
ค่ะ อาจารย์เอาวัสดุเหลือใช้พวกนี้ไป พัฒนาต่อยอดยังไงบ้างคะอาจารย์
คือเราเอาขี้เลื่อยที่ที่เขาใช้แล้วเนี่ยก็ไปผสมกับ อาหารเสริมอย่างเช่นรำข้าวเนี่ยแต่ว่าเราต้องเพิ่มรำข้าวจากเดิมที่เราใช้
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เราก็เพิ่มเป็นสิบแล้วก็เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเราเพิ่มขี้เลื่อยเก่ามากเราก็เพิ่มรำข้าวมากก็เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ไอ้นั้นก็ก็จะทำให้เราสามารถผลิตได้ใกล้เคียงกับขี้เลื่อยใหม่
อันนี้คือ สิ่งที่เหลือใช้ที่ชาวบ้านเขาจะทิ้งแล้วใช่ไหมคะ
ใช่เขาจะต้องเอาไปทิ้งหมดซึ่งจะเห็นว่าเป็นโรงเนี่ยเป็นตันๆเลยซึ่งอันนี้ก็ถ้าไม่ใช้เนี่ยก็ เอาไปทิ้งเลยหรือว่าเอาไปทำปุ๋ยหมักแต่ว่าถ้าเรากลับมาใช้เนี่ยอันนี้ก็สามารถผลิต เห็ดได้เหมือนเดิม
อื
เพียงแต่ว่าเราเพิ่มสูตรอาหารลงไปก็อาจจะเพิ่มต้นทุนมานิดหน่อยแต่ว่าเมื่อเทียบกับ ไอ้วัสดุทั้งหมดเนี่ยก็ ยังเราก็จะใช้ได้อีกแล้วก็เป็นการ เหมือนว่าเราใช้ทรัพยากรที่มีจำกัดอยู่เนี่ย
ค่ะ
ให้ให้เกิดประโยชน์มากขึ้น
ค่ะ
ก็ก็เป็นประโยชน์กับ ธรรมชาติด้วย การเพาะเห็ดก็คือมีเชื้อราเขียวเนี่ยอย่างพวกไตรโคเดอร์มาซึ่ง มันเป็นเชื้อราที่กินเชื้อราด้วยกัน
ค่ะ
เพราะนั้นในในโรงเรือนเนี่ยมันก็จะพบปัญหาพวกนี้เยอะเพราะนั้น การที่เรานำวัสดุพวกนี้ไปยุอีกทีนึงก็จะลดเชื้อพวกนี้ลงได้ด้วย
ค่ะ
เพราะว่ามันถูก ฆ่าเชื้อในการนึ่งอย่าง แต่ว่าถ้าเราไปทิ้งไว้ในแปลงเนี่ยเชื้อพวกนี้ก็กระจายแล้วก็จะฟุ้งกลับมาในใน ในโรงเรือนเราอีกเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นการกำจัดปัญหาไปอีกส่วนหนึ่งได้ด้วย
เชื้อพวกนี้กระทบต่อเห็ดยังไงบ้างคะอาจารย์
เชื้อพวกนี้มันเป็นถ้าเราเรียกตามภาษาก็คือมันเป็น โรคของเห็ด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่เราเอา วัสดุพวกนี้ไปใช้เสีย
ค่ะ
มันก็จะกำจัดแหล่งของโรคไปได้ระดับหนึ่งแต่
อ๋อ
แทนที่เราจะปล่อยทิ้งไว้ในในในกอง
อืม
ที่ที่เราทิ้งไว้เพราะฉะนั้นเชื้อมันก็จะสร้างแล้วก็ปลิวไปเรื่อยๆอันนี้มันก็จะส่วนหนึ่งมันก็ฟุ้งตามธรรมดาแต่ว่า โดยทั่วไปมันก็จะถูกกำจัดไปหมด
โรคเชื้อราเขียว เป็นเชื้อราที่พบในเห็ดมากที่สุดค่ะ สาเหตุมาจากหลายปัจจัยด้วยกันก็คือมาจากลม มาจากน้ำที่เราใช้รดก้อนเห็ด และเกิดจากการนึ่งก้อนเห็ดแบบไม่ได้มาตรฐานค่ะ อาจารย์คะแล้วต่อไปอาจารย์จะพาไปดูส่วนไหนอีกไหมคะ
อันนี้เราจะไปดูว่ากองวัสดุแล้วก็ ที่เราจะเอาไปเตรียมเป็นก้อนเชื้อนะครับก็คือขี้เลื่อยแล้วก็ทำเป็นถุงก้อนเชื้อ
อืม อ๋อค่ะ
ครับซึ่งเราสามารถจะเอาขี้เลื่อยใหม่เนี่ยผสมกับขี้เลื่อยเก่า แล้วก็เพาะเป็น
เพาะเห็ดใหม่
ก้อนเป็นก้อนเห็ดใหม่ได้
จากโรงเพาะเห็ดเก่าทิ้งร้างของชาวบ้าน อาจารย์ก็พาพวกเราไปพบกับคุณทวีศักดิ์เทพสุวรรณ เจ้าของฟาร์มเพาะเห็ดของตำบลร่อนพิบูล ซึ่งตอนนี้ฟาร์มเพาะเห็ดแห่งนี้ กลายเป็นศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนให้กับชาวบ้าน ในละแวกนี้และก็ละแวกใกล้เคียงค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ในฟาร์มของพี่เพาะเห็ดอะไรบ้างครับ
ในฟาร์มตอนนี้ที่ทำอยู่ เป็นตัวมากสุดก็เป็นนางฟ้านางรมแล้วก็เห็ดหูหนูครับ
ครับเดี๋ยวรบกวนพี่พาดูกระบวนการผลิตสักนิดได้ไหมครับ
ได้เลยครับเชิญด้านนี้เลยครับ
ครับครับ ครับ
ในตัวนี้ก็มีส่วนผสมหลักก็เป็นขี้เลื่อยจากไม้ยางพารา
ค่ะ
รำละเอียด
ค่ะ
ปูนขาวยิปซัมดีเกลือ
ค่ะ
แล้วก็น้ำสะอาดครับ
อืม
แล้วก็นำ นำวัสดุเหล่านี้มาผสมมาผสมกัน แล้วก็ขึ้นมาอัดเป็นก้อนแล้วก็เอาไปเข้าตู้นึ่งฆ่าเชื้อ
ค่ะ
แล้วก็นำเชื้อจากเมล็ดข้าวฟ่างของ ของเชื้อเห็ดต่างๆของที่เราจะใช้ครับก็หยอดลงไปแล้วก็ปิดฝาแล้วก็เข้าไปอยู่ในโรงบ่มเชื้อครับ
ค่ะ
เชื้อนี่ผลิตเองหรือว่าซื้อเข้ามา
ผลิตเองครับ
ทำไมถึงต้องผลิตเอง
เพราะว่าเชื้อเราผลิตเองมันจะ ให้ผลผลิตที่แน่นอนกว่าเนื่องจากว่าดอกเห็ดเนี่ยมันจะโตในบ้านเรา โตกับอากาศของเราแล้วก็เราไปจับสปอร์ของเขามาเองเนี่ยมันจะ ได้ดีกว่าเชื้อที่เราซื้อมาจากต่างจังหวัดในภาคกลางครับ ตัวนี้เสร็จแล้วเตรียมตัวเข้าไปลงบ่ม
ค่ะ อ๋อลงบ่ม
บ่มต่ออีกประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปดวันแล้วก็จะเกิดดอกครับ
ค่ะ ค่ะ หลังจากนี้เราก็ทำการเก็บเกี่ยวดอกเห็ด ซึ่งสามารถเก็บเกี่ยวได้ทุกวัน เป็นระยะเวลาถึง สาม เดือนกันเลยทีเดียวค่ะ อิ่มเอมไปกับดอกเห็ดดอกใหญ่ๆ ของศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนกันไปแล้ว อาจารย์ก็พาพวกเราไปดูแหล่งผลิตและก็แหล่งจำหน่ายเห็ดครบวงจรกันอีกที่หนึ่งค่ะ คุณผู้ชมคะที่นี่คือฟาร์มเห็ดเขาหมากนะคะ ซึ่งเป็นฟาร์มเห็ดที่ค่อนข้างจะใหญ่ที่สุดในละแวกนี้ อาจารย์คะอาจารย์พาเรามาชมอะไรในฟาร์มนี้คะอาจารย์
ผมจะมาดูกระบวนการผลิตเห็ดและก็วัสดุที่ใช้ตลอดจนการจัดการวัสดุหลังจากการผลิตครับ
การเพาะเห็ดหลายๆคนบอกว่ายาก แต่สำหรับพี่ธีรยุทธ์วงศา พี่ก็บอกว่าง่ายมากๆเลยค่ะ
การทำเห็ดก็หนึ่งต้องมีวัสดุเพาะวัสดุเพาะส่วนใหญ่เราจะหาได้จากท้องถิ่นในท้องถิ่นของเราหมดเช่นว่าหนึ่งที่เลยมาอย่างพาราครับ
อืม อ๋อ
รำข้าวปูนขาวก็ผสมให้เข้ากันตามสูตรอาหาร ของเห็ดแต่ละชนิดแต่หลักๆก็คือขี้เลื่อยไม้ยางพารา
อ๋อ ค่ะ
ที่เราหาได้ทั่วไป อ่าอันนี้อันนี้ก็ผสมเสร็จแล้วครับรอบรรจุก้อนแล้วก็หมักทิ้งไว้หนึ่งคืน
หอมนะคะ
ความชื้นนี่
ความชื้นก็ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ดูง่ายๆว่าจากขี้เลื่อยหนึ่งกิโลก็มีน้ำอยู่ประมาณเจ็ด เจ็ดขีด
อืม
ที่นี่หลักๆเราจะผลิตก้อนเชื้อเห็ดทุกชนิดตามลูกค้าสั่งครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เราผลิตตั้งแต่หัวเชื้อข้าวฟ่างเองแล้วก็ผลิตก้อนเชื้อ
ค่ะ ค่ะ
ครับโดยหลักๆก็ใช้แรงงานในท้องถิ่นของเรา
อ๋อค่ะ
ครับ
แล้วส่วนนี้ล่ะคะพี่
ก็จากจากเมื่อก่อนหน้านี้ครับที่ว่าเราบรรจุวัตถุดิบแล้วก็บรรจุก้อนโดยใช้แรงงานคน
ค่ะ
นะครับก็จะได้มาเป็นก้อนเชื้อเห็ดอย่างนี้
อืม
ขั้นตอนต่อจากนี้เราก็ต้องเอาไปฆ่าเชื้อ
ค่ะ
ฆ่าเชื้อที่มาปนเปื้อนมากับขี้เลื่อยหรือวัสดุเพาะในนี้ให้ให้เรียบร้อยก็โดยผ่านตู้
ค่ะ
อบไอ้น้ำ
อ๋อ
อบไอ้น้ำนี้อบด้วยไอ้น้ำหนึ่งร้อยองศาประมาณสามชั่วโมงครับก็ใช้ได้
ค่ะ
อันนี้อันนี้เป็นหัวเชื้อที่ทำขึ้นจากเม็ดข้าวฟ่าง เพื่อให้เส้นใยยึดเกาะบนเม็ดข้าวฟ่าง ครับก่อนใช้เราก็ต้องคำให้มันร่วน นี่เราเราก็ก็ ผลิตขึ้นมาเองจากจากที่ที่ฟาร์มที่นี่
อืม
อืม
แล้วก็เอาเอาหัวเชื้อนี้ครับใส่ไปในนี้
ค่ะ
สักสักเท่าไหร่นะกี่เม็ด
ที่เหลือก็ ใส่ประมาณเต็มเนี่ยครับประมาณยี่สิบถึงสามสิบเมตร
เต็ม ครับ
แล้วก็ปิดด้วยกระดาษเพื่อกันแมลงเข้าไปไปกินแล้วก็ไปบ่มประมาณหนึ่งหนึ่งเดือนนะครับ
หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนก็มีเชื้อเชื้อจะเริ่มเดินไปหาก้นถุง
อือฮึ
ก็ขาวเต็มก้อนก็พร้อมจะออกดอก
และที่นี่ยังมีโรงเพาะเห็ดซึ่งไว้สำหรับทดสอบความสมบูรณ์ของก้อนเห็ดอีกด้วยค่ะ ส่วนก้อนเห็ดที่หมดสภาพแล้ว พี่ก็บอกว่ายังสามารถนำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้อีกเยอะแยะมากมาย ซึ่งไม่ต้องปล่อยทิ้งให้เป็นขยะค่ะ
คือก้อนเชื้อเห็ดมันจะมีอายุของมันใช่ไหมครับพอมันหมดอายุเราก็ต้องหาทางออก
อืม อืม
ให้เขาก็คือหนึ่ง เอาขี้เลื่อยที่หมดอายุแล้วของก้อนเห็ดครับมาทำปุ๋ยหมัก
อ๋อ
หรือทำดินดินถุงดินผสมสำหรับ เพาะต้นไม้
อืม ค่ะ
ก็ได้ครับ
อันนี้ปริมาณนี้เยอะมากเลยอะค่ะ
ก็
อันนี้คือ
สะสมเก็บเก็บไว้ให้มันให้มันผุ ผุเยอะๆแล้วก็นำไปใช้
ค่ะ อืม
ครับ ก็เหมือนเหมือนกับไม้ผุ
แต่ในส่วนของความคิดของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชัยสิทธิ์ปรีชา อาจารย์นำเอาก้อนเชื้อเห็ดที่หมดสภาพแล้ว มาพัฒนาเป็นก้อนเชื้อสำหรับการเพาะเลี้ยงเห็ดแครงและเห็ดหลินจือ ซึ่งอาจารย์บอกว่าได้ผลดีอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ
ส่วนของก้อนเชื้อที่ใช้แล้วเนี่ยมันก็จะมีส่วนหนึ่งที่เชื้อ
ค่ะ
ใช้สารอาหารไปแล้วทีนี้เราก็มาดูว่า ในในตัววัสดุพวกนี้โดยเฉพาะ ส่วนประกอบหลักอย่างเช่นเซลลูโลสหรือลิกนินเนี่ย
ค่ะ
ก็น่าจะยังอยู่เหลือเยอะแต่ว่าในอาหารอย่างเช่นพวกคาร์โบไฮเดรต โปรตีนอะไรพวกนี้ก็อาจจะหายไปเยอะเพราะฉะนั้นเราก็ พัฒนา องค์ประกอบที่เป็นส่วนของอาหารเสริมอย่างเช่นรำอะไรเงี้ยหรือว่าส่วนประกอบของธาตุอาหารอื่นเพิ่มขึ้นสูงขึ้นเพื่อจะเสริม
ค่ะ
ส่วนของอาหารที่มันขาดหายไปแล้วก็หาอัตราส่วนของระหว่างขี้เลื่อยเก่ากับขี้เลื่อยใหม่เนี่ยว่าอัตราส่วนไหนที่ทำให้ผลผลิตเนี่ยไม่ไม่เปลี่ยนแปลง
ค่ะ
หรือว่าใกล้เคียงกับขี้เลื่อยใหม่
ค่ะ
เดี๋ยวก็จะไปดูว่าในการพัฒนาสูตรเนี่ย
ค่ะ
เราองค์ประกอบของของสูตรอาหารเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็
ค่ะ
จะผสมกันยังไงซึ่งซึ่งเดี๋ยวจะผู้ช่วยวิจัยก็จะ
ค่ะ อืม
สาธิตให้ดูครับ
โอเคค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำก้อนเชื้อก้อนนี้กันนะคะ อาจารย์คะวัสดุที่นำมาผสมมีอะไรบ้างคะ
ครับอันแรกนี้ก็เป็น วัสดุเหลือใช้จาก
ค่ะ
ขี้เลื่อยเก่าจากการเพาะเห็ดนะครับ
อ๋อค่ะ
ส่วนที่ใช้แล้ว
ค่ะ
แล้วก็อันนี้ก็เป็นขี้เลื่อยใหม่
ค่ะ
ทีนี้อัตราส่วนที่ที่ใช้ผสมเนี่ยก็แตกต่างกันแล้วแต่อาจจะใช้ขี้เลื่อยเก่าห้าสิบขี้เลื่อยใหม่ห้าสิบ
ค่ะ อืม
แล้วก็ รำข้าวเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
หรือว่าสูตรหนึ่งก็คือขี้เลื่อยเก่ายี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขี้เลื่อยใหม่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์รำข้าวสิบห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนวัสดุอื่นเช่นดีเกลือ แล้วก็ ปูนขาวเนี่ยก็ใช้ตามอัตราส่วนปกติของของสูตรที่ใช้เพาะเห็ดครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำในการ
น้ำประมาณเจ็ดสิบ
ผสม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
เดี๋ยวน้องๆจะ ผสมให้ดูเลยหรือเปล่าคะอาจารย์
ครับครับเดี๋ยวผสมให้ดูแล้วก็บรรจุให้ดูเนี่ยเอาวัสดุทั้งสองอันแล้วก็กับ อาหารเสริมอันนี้เราเรียกว่าอาหารเสริมตามภาษา
อื ม
เพาะเห็ดเนี่ยก็มีรำ แล้วก็ปูนขาวแล้วก็ดีเกลือ
ก็ดี
ผสมเสร็จแล้วก็ บรรจุถุง
อ๋อ
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวน้องก็จะสาธิตให้ดูครับ พอผสมข้าวกันดีแล้วก็ เติมน้ำไป
คลุกเคล้ากันได้ที่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เรียบได้ที่ครับ
แล้วก็ต่อไปเราก็
บรรจุถุง
หลังจากที่เราบรรจุเรียบร้อยแล้วจะได้ลักษณะอย่างนี้นะคะ
ครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็ไปนึ่งฆ่าเชื้อ
ค่ะ
ใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมง
ค่ะ
แล้วทิ้งไว้หนึ่งคืนเนี่ยนะแล้วถึงจะไปใส่หัวเชื้อลงไป
อืม
ซึ่งขั้นตอนการเตรียมเชื้อจนถึงได้จนหัวเชื้อก่อนที่มาใส่เนี่ยเราเดี๋ยวจะเข้าไปดูที่ที่ห้องแลบของเรา
อืม
ครับครับ
หลังจากที่เราได้ก้อนเชื้อมาสองก้อนแล้วนะคะ ต่อไปเราจะเอาก้อนเชื้อเนี่ยไปใส่เชื้อกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ พี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ อันนี้คือจะเอาก้อนเชื้อมาใส่เชื้อค่ะ เราต้องทำยังไงบ้างคะ
ค่ะกระบวนการนะคะ เดี๋ยวเรานำก้อนเชื้อมาก่อน
ค่ะ
แล้วก็วางเอาไว้ ขออนุญาตนะคะ เรานำเชื้อเห็ดของเราที่
ค่ะ
เลี้ยงในเมล็ดธัญพืชเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาเขี่ยใส่ในก้อนเชื้อของเราค่ะ มีกระบวนการก็คือว่าให้เราฉีดฆ่าเชื้อ หลังจากที่เรานึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ รอก้อนเราเย็น
อืม
จากนั้นเราก็เอาแอลกอฮอล์ฉีดฆ่าเชื้อค่ะ แล้วก็เช็ด จากนั้นเราก็ เออ
เหมือนเรามาฆ่าเชื้ออีกรอบหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ข้าวฟ่างมันเราจะต้องเขย่ามันก่อนนะคะ เขย่าให้มันร่วนก่อน เพราะว่ามันจะแข็ง แล้วมันจะแน่นติดกันเป็นเป็นก้อนนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วมันจะทำให้ใส่ยาก อ่า แล้วเราก็เปิดปากขวด แล้วก็ลนปากขวด แล้วก็เปิดปาก แล้วก็เทลงไปอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็รีบปิด
อ๋อ ต้องใช้แบบ
ต้อง
เร็ว
ใช่ค่ะ
เทลงไปในปริมาณเท่าไหร่คะ
ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เมล็ดอะค่ะ
อืม
เราต้องถ้าป้องกันการเน่าเสียของก้อนก็คือเราต้องลนปากขวดให้ให้ให้ทุกให้ทุกก้อนที่เราเปิดอะค่ะ
อ๋อค่ะ
ถ้าถ้าขวดปากขวดมันเย็นมันจะมีการเสียของ
ของตัวเมล็ดข้าวฟ่าง
มีการเข้าทำลายของค่ะ มีการเข้าทำลายของราเขียว และก็แมลงอะไรแบบนี้ได้ง่ายกว่า
อืม เดี๋ยวเห็ดของเราก็จะออกมาไม่สวยงาม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม คะ ค่ะ อืม อันนี้หลังจากที่เราใส่เชื้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราเอาไปไหนต่อคะ
ก็เอาไปไว้ในห้องบ่มเชื้อค่ะประมาณ
ค่ะ
สิบห้าถึงยี่สิบ วัน
ค่ะ
เราก็จะมีเส้นใยที่เดินเต็มก้อน
ค่ะ
เหมือนที่เราเปิดดอกเอาไว้ในโรงเห็ดอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ หลังจากที่ออกดอกเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถเก็บเอาไปรับประทานได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อาจารย์คะอยากทราบว่าอาจารย์ได้ ถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับการเพาะเห็ดเนี่ยเอ่อให้กับชุมชนที่ไหนบ้างคะอาจารย์
ครับก็มีกลุ่มเกษตรกรอย่างเช่นกลุ่มชุมชนเพาะเห็ดย่านตาขาวจังหวัดตรังครับที่เขา
ค่ะ
ขอให้เราฝึกอบรม ขั้นตอนการเพาะเห็ดทั้งหมดนะครับ
ได้ข่าวว่าเขามาขอความรู้ถึงมหาลัยเลยใช่ไหม
ใช่ใช่เขาติดต่อมา
ค่ะ เขามาขอความรู้ในเรื่องในเรื่องอะไรบ้างคะอาจารย์
ตั้งแต่การ เขาเรียกการแยกเชื้อบริสุทธิ์
ค่ะ
การผลิตหัวเชื้อ แล้วก็ การผลิตก้อนเชื้อโดยเฉพาะ ความรู้ที่ได้จากการวิจัยเนี่ยเราก็ถ่ายทอดให้ให้กลุ่มนี้ด้วยโดยเฉพาะการเลือก ใช้วัสดุเก่าผสมกับวัสดุใหม่เนี่ยเราก็เราก็ได้
ค่ะ
ถ่ายทอดไปให้เขาด้วยครับ
นอกจากนี้ถ้ามีบุคคลอื่นสนใจงานวิจัยของอาจารย์นะคะสามารถติดต่ออาจารย์ช่องทางไหนได้บ้างคะ
อืม ก็สามารถติดต่อโดยตรงที่มหาลัยนะครับที่สาขาพืชศาสตร์แล้วก็เรามีหน่วยวิจัย ไม้ผลเขตร้อนและไม้ยืนต้นซึ่งสามารถติดต่อได้โดยตรงหรือ อาจจะติดต่อผ่าน สถาบันวิจัยและพัฒนา ของมหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยจังหวัดตรังครับ
อ๋อค่ะ คุณผู้ชมคะและสำหรับวันนี้ทางรายการร้อยอย่างงานวิจัยศรีวิชัยก็ต้องขอขอบคุณดรชัยสิทธิ์ปรีชามากค่ะที่ได้ให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้ถือว่ามีประโยชน์มากๆทีเดียวค่ะอาจารย์ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ การลงพื้นที่สำรวจวัตถุดิบเหลือใช้ของชุมชนแล้วนำมาพัฒนาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์มากกว่าเดิมนับได้ว่าเป็นการวิจัยที่เข้าถึงชุมชนอย่างแท้จริงนี่ก็คือนักวิจัยของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยอีกท่านหนึ่งค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชัยสิทธิ์ปรีชาอาจารย์ประจำคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตนครศรีธรรมราชสายใหญ่ค่ะ สำหรับวันนี้รายการร้อยอย่างงานวิจัยศรีวิชัย ก็ได้หมดเวลาลงแล้วค่ะ พบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สัปดาห์หน้าพบกับปัจจัยที่มีผลต่อการเชื่อมเสียดทานแบบกวนของอลูมิเนียมผสมกึ่งของแข็งต่างชนิด
ก็คือการเชื่อมเสียดทานแบบกวนเนี่ย
ค่ะ
ข้อแรกเลยที่แตกต่างก็คือเราจะเชื่อมในสภาวะของแข็ง
อืม
นะครับแต่ถ้าเป็นการเชื่อมแบบท้องตลาดเนี่ยมันจะเชื่อมในสภาวะของเหลว
ค่ะ
นะครับก็คือมีความร้อนเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะนะครับก็เหลวอีกอย่างหนึ่งก็คือด้านวัสดุอุปกรณ์นะครับถ้าเป็นการเชื่อมแบบท้องตลาดเนี่ยนะครับก็จะมีพวกสายเชื่อมนะครับมีตัวเชื่อมมีถังเชื่อมนะครับมีลวดเชื่อมอุปกรณ์เยอะแยะมากมาย
ค่ะ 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 การเชื่อมอลูมิเนียมแบบนี้จะน่าสนใจขนาดไหน ติดตามได้ใน รายการร้อยอย่างงานวิจัยศรีวิชัย ทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม จานส้ม ไอ พี เอ็ม ช่อง สองสองหนึ่ง
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย เปิดรับสมัครคัดเลือกนักศึกษาใหม่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในระดับปวส ปริญญาตรี และปริญญาโท จำหน่ายใบสมัครและเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สมัครผ่านเว็บไซต์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที เอส วี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช สแลช แอดมิชชั่น สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ดสี่สามหนึ่ง เจ็ดหนึ่งศูนย์ศูนย์ ต่อ หนึ่งสี่ศูนย์สาม และ หนึ่งสี่ศูนย์ห้า เชี่ยวชาญเทคโนโลยี มีทักษะปฏิบัติ คือเอกลักษณ์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย